สวัสดีครับเกษตรวันหยุดเพื่อชีวิตที่ดีกว่าปี5นะครับวันนี้เรามาดูเทคนิค เปียกสลับแห้งแกล้งไส้เดือนนะครับแล้วก็แกล้งมดด้วยนะครับ เพื่อให้ผลิตปุ๋ยให้ข้าวแล้วก็เป็นอาหารปลาต่อไปนะครับ ขั้นตอนง่ายๆนะครับก็คือ เราก็ควร ปล่อยให้น้ำลดบ้างนะครับ เมื่อน้ำลดนะครับไส้เดือนก็จะเริ่มออกมานี่นะครับ ขี้ไส้เดือนนะครับ ผลิตปุ๋ย ธรรมชาตินะครับ ข้อดีของปุ๋ยไส้เดือนก็คือมีจุลินทรีย์นะครับที่มีชีวิตนะครับแล้วก็ ไส้เดือน นะครับ ดีกว่าปุ๋ยเคมีตรงที่เราใส่ครั้งเดียวแล้วมันก็ออกลูกออกหลาน ขยายตามท้องไร่ท้องนาของเรานะครับ แต่ก่อนที่เพื่อนๆจะมีไส้เดือนนะครับเพื่อนๆต้องทำนา ปลอดสารเคมีนะครับ อันนี้ก็สังเกตว่าหลังจากที่เราปล่อยน้ำแห้งไปแล้วนะครับ ไส้เดือนก็เริ่มที่จะ มา ถ่ายขี้ไว้นะครับ แล้วมดก็จะเริ่มที่จะลงมานะครับนี่นะครับแมลง ในนาข้าวของเราบี นะครับ ฝั่งนี้ก็มีนะครับนี่นะครับไส้เดือนนะครับ แมลง หลังจากนั้นนะครับ มีแมลงมีแมงมุมนะครับเพราะว่านาข้าวเราเป็นนาข้าวอินทรีย์นะครับ หญ้าก็มีนะครับนี่ เห็นไหมครับหญ้านะครับฟางข้าวแล้วก็มาคลุม ทำปุ๋ย แล้วก็ ทำเป็นอาหารปลานะครับแล้วก็มีแหแดงด้วยนะครับนี่แหแดงนะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นอีกประมาณ2 วันนะครับ เราก็จะปล่อยน้ำ เข้านานะครับ เพื่อ ให้ปลาของเรานะครับขึ้นมากิน สลายกิน มูลไส้เดือนกินแมลงกิน มดนะครับที่ เข้ามาใส่นะครับในนาข้าวอินทรีย์แปลงนาข้าวอินทรีย์เรานะครับ นาข้าวอินทรีย์เราก็ใส่ เท้าเปล่าลงเดินได้อย่างมั่นใจนะครับ เพราะว่าเรามั่นใจในความปลอดภัย อันนี้เป็นพันธุ์ข้าว มะลิดำหนองคายนะครับ ส่วนหญ้าที่เราจะถอนออกก็จะเป็นหญ้าประเภทนี้นะครับเพราะว่าน้ำท่วมมันไม่ตายนะครับ แต่เราก็ไม่ได้โยนขึ้นไปนะครับเราก็โยนไว้ ในทุ่งนานี่แหละครับ นี่นะครับหักแล้วก็โยนไว้นะครับ ส่วนถั่วพร้าก็ยังทนน้ำท่วมอยู่นะครับเพราะว่า ของเราไม่ได้ปล่อยน้ำท่วมเยอะนะครับ กอข้าวเราก็เริ่มแตกกอสวยเลยนะครับ นี่นะครับ เปียกสลับแห้งแกล้งข้าว แกล้ง ไส้เดือนด้วยนะครับ ก็จะมีฟางนะครับ แล้วก็ปุ๋ยคอกที่เราใส่ลงไปนะครับ ดินก็จะ ดำๆ ข้าวก็จะแตกกอดีนะครับ เป็นฮิวมัสนะครับ โอเคนะครับ บนคันนาเราก็จะปลูกนูน อ้อยนะครับ ปีนี้นะครับเราวางโปรแกรมปลูกอ้อยไว้นะครับ โอเค ส่วนเจ้าไก่ บางตัวมันก็ยังลงมาในนาข้าวของเรานะครับ มาหากินแมลงนะครับ เพื่อนๆก็ลองใช้เทคนิคไปทดลองดูนะครับ เพิ่มผลผลิตข้าวนะครับ เทคนิค เปียกสลับแห้งแกล้งไส้เดือนนะครับ เพิ่มปุ๋ย เพิ่มจุลินทรีย์ในนาข้าวนะครับ สวัสดีครับ